สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเยลลี่ L O L แบบใสกันนะคะ ถ้ายังไงเราไปเริ่มทำกันเลย นี่นะคะเราจะใช้น้ำร้อนเนาะ เราจะใช้ทีละหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำร้อน เทลงไปค่ะ ใส่เจลาตินเนาะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใส่สีฟ้าลงไปนะคะ หนึ่งหยดค่ะ ก็คน ได้น้ำสีฟ้าแล้วเนาะ เราก็จะเทลงไปนะคะ โดยการใช้กระปุกรองอีกทีหนึ่งเนาะ เทลงไปแค่พอท่วมนิดนึง ใส่ตุ๊กตา L O L นะ ทำให้เขานั่งลงด้วยนะ ใส่เข้าไปค่ะ พอใส่เนี่ยเราต้องให้เขาอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ มันก็จะ มันก็จะคว่ำแบบนี้เนาะเราก็ใช้ตะเกียบช่วยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่นะคะเราก็เอาตัว L O L เนี่ยไปแช่ห้องฟิตนะคะ เขาก็จะเริ่มเซตตัวขึ้นมาค่ะ ตอนนี้คือเขาอยู่แล้วนะ อยู่ปั๊บอย่างนี้เลย นี่มันก็จะเป็นวุ้นๆเยลลี่อย่างนี้เนาะ เราก็ใช้ของตกแต่งนะคะ ที่เราอยากตกแต่งเนาะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ โอเคได้อยู่เนาะ เราก็ เทตัวน้ำเนี่ยที่เหลือลงไป นำไปแช่ห้องฟิตต่อ แล้วก็มาเทที่เหลือ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเยลลี่ของเราเนาะเป็นแบบนี้เนาะโหพี่พาเอาไปแช่ห้องฟรีซก็เลยเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเอาออกจากบล็อกกันเลยเนาะก็แค่เหมือนแบบให้เขาเอ่อเซตตัวหรือว่าหายเย็นมากไปกว่านี้แล้วก็ค่อยๆบีบมันก็หลุดออกมาเลยนะ นี่นะคะทำออกมาแล้วเนาะไม่เห็นสวยอย่างที่คิดเลยอะ คืออาจจะใส่แบบว่าไปแช่ห้องฟิตด้วยเนาะหนึ่งสองก็คือว่า อืมจะพูดว่าไงอะมันใส่สีเยอะเกินไปมันเลยไม่ใส่เนาะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะแบบใส่สีบางๆกว่านี้เนาะอันนี้คือมันมันไม่ใส่แล้วมันก็แตกด้วยเดี๋ยวไปหาคำตอบก่อนนะว่ามันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันถึงแตกอ่ะทำไมมันถึงเละแบบนี้อ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ มันทำไมถึงไม่หลุดออกมาเนาะแล้วทำไมมันถึงไม่ใสหรืออาจจะเป็นเพราะเราไปแช่ฟิตแหละคงจะแช่แบบธรรมดานะคะโอเคถ้ายังไงเราจะมาหั่นกันเลยนะคะ เราจะมาหั่นดูด้านในกันค่ะ อย่างนี้ละกันเนาะ โอ้โอ โอ้โหหั่นแทบไม่ได้เลย ทาดา โอ้มันก็จะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เนาะโอ้โห ดูสิมันเหมือนแบบ LOL แช่ฟิตอะ ดูดิ ตลกมากเลยอะเออแล้วเขาก็นั่งแบบอย่างนั้นด้วยเนาะ อ่าเรามาหั่นด้านข้างเอ้ยแต่มันก็จะแข็งอยู่นะนี่มันจะเป็นแบบ เหมือนเอลซ่าไงไม่รู้เนาะ หั่นอีกด้านหนึ่ง โอ้โอ เฮ้ยมันก็คล้ายๆเหมือนเล่นฟอสซิลยังไงบอกไม่ถูกเลยอะตอนที่เราเหมือนแบบว่าซื้อไอ้ตัวนั้นอะมากระเทาะกระเทาะอะเขาเรียกอะไรไดโนเสาร์อะเนาะ ดู LOL ฉันมาแล้ว นี่แล้วก็มาหั่น LOL กันซุป โอ้โอ ฉันคือ LOL ล่ะ โอ้โอ ดูฉันสิฉันน่ารักหรือเปล่า นี่ฉันเป็นเยลลี่สุดแสนจะน่ารักอะ น่ารักจริงๆเลย จริงๆเราก็มีไอเดียจากตอนที่เราทำเรซินเนาะเราคิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบใสๆแบบที่เราต้องการเนาะสรุปมันก็ไม่ใส ดีเลยฉันจะเอาเธอไปทำสลาม <laughs> เพราะว่าฉันเสียดายเธอดีมากเดี๋ยวพี่ภาจะรอให้เขาแบบว่าหายเย็นแล้วดูดีว่ามันจะแบบ มันมันยังจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมเนาะถ้ามันยังเป็นอยู่นะมันยังเป็นก้อนๆอยู่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำสลามอีกช่องหนึ่งเนาะนี่เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังไม่สำเร็จและสวยเท่าที่ควรนะคะ ถ้ายังไงติดตามกันคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>
<laughs>